คุณแม่ตั้งครรภ์กระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์แบบนี้ช่วยทำให้ลูกฉลาดอารมณ์ดีแล้วก็เกิดมาเลี้ยงง่ายซึ่งมีวิธีกระตุ้นแบบไหนบ้างตั้งแต่อยู่ในครรภ์วันนี้คุณแม่ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงวิธีกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ให้มี ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ที่ดีเกิดมาเลี้ยงง่ายเจริญเติบโตดีนะคะเราควรที่จะมีการกระตุ้นทารกเนี่ยตั้งแต่อยู่ในครรภ์การกระตุ้นอันดับแรกเลยนะคะที่คุณแม่ควรจะทำอย่างยิ่งเมื่อเรามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็คือการลูบสัมผัสบริเวณหน้าท้องเบาๆพูดคุยกับลูกนะคะบ่อยๆสิ่งนี้จะทำให้ลูกมีการตอบสนองนะคะคุ้นชินจดจำเสียงคุณพ่อคุณแม่เสียงคนที่มาพูดคุยด้วยมาลูบหน้าท้องนะคะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการของลูกเนี่ยให้มี ไอ คิว และ อี คิว ดีมากๆเลยนะคะแต่หากมีการ กระตุ้นลูบสัมผัสแล้วท้องแก่มีการท้องปั้นท้องแข็งอันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรที่จะทำนะเพราะการกระตุ้นหรือการลูบท้องบ่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยคลอดก่อนกำหนดได้หากทำบ่อยเกินไปหรือว่าทำแรงจนเกินไปนะคะข้อที่สองค่ะก็คือให้ลูกคุ้นชินกับเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงของคุณพ่อคุณแม่ อ่านนิทานนะคะอ่านหนังสือให้ลูกฟังหรือเปิดเพลงให้ลูกฟังอยู่เสมอจะเป็นการกระตุ้นนะคะเป็นการด้านสมองของลูกดีมากๆเลยนะคะทำให้ลูกมีการจดจำเสียงคุณพ่อคุณแม่ที่เราอ่านหนังสืออ่านนิทานนะคะหรือเปิดเพลงสบายๆให้ลูกฟังลูกก็จะอารมณ์ดีเลี้ยงง่ายนะคะเพราะฉะนั้นควรที่จะให้ลูกได้ฟังบ่อยๆข้อที่สามนะคะก็คือการกระตุ้นโดยการใช้แสงไฟนะคะจะใช้ไฟฉายนะคะคุณแม่ ใช้ไฟฉายนะคะส่องบริเวณหน้าท้องของคุณแม่เนี่ยส่งผ่านบริเวณหน้าท้องนะคะจะกระตุ้นระบบสายตาระบบการมองเห็นการเคลื่อนไหวของลูกนะคะตอบสนองต่อแสงนะถ้าลูกของเราเริ่มดิ้นแล้ว สี่ห้า เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะเราสามารถกระตุ้นนะคะด้วยไฟฉายได้เลยซึ่งจะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อด้านสายตาของลูกได้ดีมากเลยนะคะข้อที่สี่นะคะก็คือ คุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอนะจะมีการนอนนั่งยืนเดินนะคะสลับกันไปอย่านั่งหรือเดินนะคะหรือยืนท่าเดียวนานๆไม่ควรที่จะเกินสองชั่วโมงนะคะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆสำหรับการเคลื่อนไหวของร่างกายหากเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ตามไตรมาสออกกำลังกายเบาๆนะส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวในร่างกายด้วยนะคะทำให้เป็นไงคะเด็กมีการเรียนรู้ในการเคลื่อนไหวนะคะร่างกายตามแม่นะฟังเพลงไปด้วยเปิดเพลงไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเด็กก็อารมณ์ดีนั่นเองค่ะแล้วก็การกระตุ้นข้อที่ห้านะคะก็คือกระตุ้นโดยการให้ลูกดิ้นนะเมื่ออายุครรภ์เจ็ดเดือนหรือว่ายี่สิบแปดสัปดาห์ขึ้นไป เราจะต้องนับลูกดิ้นนะคะวันหนึ่งลูกควรจะดิ้นมากกว่า สิบ ครั้งต่อหนึ่งวัน ซึ่งถ้าลูกดิ้นน้อยกว่านี้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะคุณแม่นี่นะคะสำคัญเลย จะต้องมีการกระตุ้นนะเช่นการลูบสัมผัสนะคะการดื่มน้ำเย็นๆดื่มน้ำหวานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านอนแล้วพลิกตะแคงตัวให้ลูกมีการดิ้นตอบสนองนะคะถ้าเขานอนนานไปเราก็ต้องมีการกระตุ้นให้เคลื่อนไหวนะคะซึ่งการดิ้นของลูกการนับลูกดิ้นจะต้องนับ ในช่วงอายุครรภ์เจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะถึง ให้นับมากกว่า สิบ ครั้งต่อหนึ่งวัน ถ้าอายุครรภ์ต่ำกว่า เจ็ด เดือนลงมานะคะไม่ต้องกังวลหรือว่าซีเรียสมากนะคะกับเรื่องการดิ้นของลูกวันหนึ่งดิ้น สามสี่ ครั้งก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แต่ถ้า เจ็ด เดือนขึ้นไปหรือยิ่งท้องแก่ใกล้คลอดนะคะต้องนับลูกดิ้นให้ได้มากกว่า สิบ ครั้งต่อหนึ่งวัน ถ้าดิ้นไม่ถึงต้องมีการกระตุ้น นะคะถ้ากระตุ้นแล้วยังดิ้นไม่ถึง สิบ ครั้งเนี่ยก็ควรที่จะมาพบคุณหมอนะคะมาตรวจสุขภาพทารกในครรภ์นะคะมาตรวจครรภ์หรือว่าคุณหมออัลตราซาวด์ดูทารกในครรภ์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์อยากให้ลูกมีพัฒนาการดีนะไม่ว่าจะเป็นด้านของ ไอ คิว พัฒนาสมอง ด้านของ อี คิว พัฒนาด้านอารมณ์นะส่งผลให้เด็กฉลาดแล้วก็เลี้ยงง่ายเมื่อเติบโตก็ลองกระตุ้นดูนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ